ิรสุตีระปาลินิปปาลีนิปอุตัมปีปุตัมปีตะงะวันตังตะวันตังสารนังคามิสารนังคชามิธรรมมัญจาธรรมมัญจาภิกขุสังขัญจาภิกขุสังขัญจาลาภยาหัง ภายาหังภันเตภันเตตัสสะภควะโตตัสสะภควะโตธัมมะวินาเยธัมมะวินาเยปปัพชังปปัพพชังสุติยัมปาหังสุติยัมปาหังภันเตภันเตสุทิระสุทิระปานิปุตตมี ังพวนตังวันตังสละานังคจฉามิสลรนังคจชามิทัมมันจาทัมมันจาพิกุสังคันจาพิสังคัจาละพายาหังละพายาหังคันเตคันเต